นำเศษถ่านหรือขี้เถ้าออกจากเตาให้หมด โดยทำการตักหรือเขี่ยออกได้เลย เมื่อนำขี้เถ้าหรือเศษถ่านออกหมดแล้วทำการก่อไฟ โดยการก่อไฟให้มีควันน้อย หรือควันไม่เยอะ สามารถใช้น้ำมันพืช เทลงบนกระดาษทิชชู่ จะเป็นน้ำมันพืชเก่า หรือน้ำมันพืชใหม่ก็ได้ จากนั้นทำการจุดไฟ เมื่อไฟติดแล้ว วางลงในเตา จากนั้นนำตะแกรงรองถ่านวางที่ด้านบน แล้วก็สามารถเทถ่านลงในเตาได้เลย หรือถ้าไม่มีตะแกรงรองถ่าน ให้นำถ่านวางที่รอบๆกองไฟก่อน แล้วค่อยวางถ่านทับที่ด้านบนสำหรับถ่านที่วางรอบๆกองไฟ สามารถใช้ถ่านก้อนใหญ่ได้ แต่สำหรับถ่านที่วางทับด้านบน แนะนำให้ใช้ก้อนเล็ก เพื่อที่ว่าไฟจะได้ติดง่าย ติดเร็ว ติดแบบควันน้อย ควันไม่เยอะ เมื่อก่อไฟเตาถ่านเสร็จ หรือเมื่อถ่านติดไฟแล้วนำตะแกรงรองปิ้งย่างวางที่ด้านบนกองถ่าน หรือนำตะแกรงรองปิ้งย่างใส่เข้าในเตา จากนั้นก็สามารถใช้งานเตาปิ้งย่าง หรือทำการปิ้งย่างได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผม ชวนากร สวัสดีครับ